ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับตัดผมนะครับก็เป็น before and after นะครับก่อนที่เราคัดตัดด้านหลังนะครับเขามีลักษณะของ long hair หรือยาวมาเลยนะครับ ส่วนศีรษะนี่ก็คือแบนเลยนะครับเขาต้องการวันนี้นะครับก็คือต้องการให้เราคัดหรือตัดในลักษณะของศีรษะทุยสองนะครับก็ขอให้เป็นลักษณะเทรนหรือ look หรือเป็นแนวของผมสมัยใหม่นะครับสามที่สามารถที่จะหวีหรือเซตจัดทรงเองได้สี่นะครับผมที่เขาสีเบานะครับหรือสีเบา อันนี้จะดูให้ลักษณะของศีรษะ <coughs> หรือผมบางนะครับจัดอย่างไรก็ได้ให้ดูผมหนาครับอันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตต์นะครับหรือ <coughs> ดิษฐภักดีนะครับเอาเทคนิคหรืองานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับมาเล่าสู่พอยแรกนะครับออสมีใช้หวีรองหรือกึ่งลักษณะของเป็นนะครับ scissor over comb ก็คือการใช้หวีรองกรรไกรเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือจรออกมาลักษณะของความคม หรือกึ่งลักษณะของความสีสวยงาม ส่วนท่อที่สองก็คือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวให้เขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังห้าก็คือการวางกรอบในโซนของซีกหน้าที่เราตัดในกึ่งของผมม้า เราปัดเราไล่ให้เสยไปอยู่ในลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือตัว center ในกึ่งกลาง อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของอ๊อด สมจิตต์นะครับ หรือเป็นดิสพักดีหรือเป็น เค ที โอ by Academy เสร็จแล้วออสมาดึงในตัว center ความหมายก็คือกึ่งกลางของศีรษะเราหวีด้านหน้านะครับ หรือด้านโค้งด้านจร ปัดหรือเสยให้มาอยู่รวมกันในกึ่งลักษณะของกลางศีรษะ ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัด ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวในโซนของโหนกผมหรือซีกด้านบน เสร็จแล้วออสมาเลาะนะครับ หรือการใจโค้งมนนะครับ ตามใบหู โครงสร้างสีละลายแนว หรือลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง การคัดหรือการตัดอย่างที่เกิดแล้วว่าเขาต้องการให้ศีรษะ หรือหัวทุยนะครับ การทำงานออสใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะของเป็น scissor over comb ออสมีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อังกฤษนะครับ เราเอาแนวทางนะครับในลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งแขนงของนะครับสถาบันที่มีชื่อแห่งหนึ่งที่ของเขาก็คือเป็นจิงเกิลนะครับ จิงเกิลก็คือเป็นสถาบันที่อังกฤษหรือเป็นที่ลอนดอน Academy เรา apply หรือเป็นแนวของโรเบิร์ตฟิลลิงเรา apply หรือดัดแปลงเอาแนวทางจากงานคัดที่เขาตัด point to point จุดแต่ละจุดหรือการแซก <coughs> หรือการไล่ในลักษณะของการเก็บผม เราก็มา apply ดัดแปลงโดยการใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนงานคัดเราดึงในโซนของหลังหู กรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในลักษณะของด้านท้ายทอย การที่ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม อันนี้ก็คือการไล่หรือเก็บลักษณะของขอบทรง ความหมายก็คือถ้าเราต้องการคัดหรือการตัดให้ดูศีรษะของเขาทุยได้ สิ่งที่สวยงามก็คือการหนึ่งนะครับพยายามกดด้านท้ายทอยให้แนบนิดนึงสองนะครับก็เหลือโหนกผมหรือ crown area รูปกดรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะทุยส่วนการโค้งมนเป็นตัว U ตัว V นะครับหรือเป็น arrow ที่ลูกธนูวิ่งชนด้านซ้ายขวาชนเข้าหาด้านท้ายทอย <coughs> อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือหัวข้อทุยส่วนงานคัดจะเห็นนะครับ งานเชื่อมต่อที่เราไล่หรือลักษณะของหลังหูกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงการเก็บลักษณะของความทุยในโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะหรือลักษณะหัวเขาออกมาได้ทุย ส่วนออสใช้หวีรองหรือการใช้เป็น scissor over comb หรือการไล่หรือการดิวหรือการเจาะหรือแซกลักษณะของผม อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวของเส้นผมเนี่ยออกมา ลักษณะของงานผิวหรือลักษณะของเส้นผมที่หวานนะครับ หลักการการทำงานหรือการบายพาสหรือการเอาเทคนิคต่างๆ เพื่อนน้องหรือข่าวชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ลองใช้หลักการนะครับ หรือการทำงานในรูปแบบของออสมจิตดิสพักลีหรือเป็นแนวกึ่งของจิงเกิลหรือเป็น London Academy หรือเป็นโรเบิร์ตฟิงลิงที่ลอนดอน <coughs> อันนี้ก็คือแนวทางของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะศีรษะทุย ส่วนปลายลายชายแนวหรือขอบในโซนของซีกด้านซ้าย ออสใช้ guideline หรือเกณฑ์ในโซนของซีกด้านขวานำพานะครับมาเป็นลักษณะของต้นแบบหรือเป็น pattern ที่เราวางรูปกรอบไว้ การคัดการตัดเช่นเดียวกันนะครับ เราใช้หวีรองหรือเก็บลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม <coughs> อันนี้จะทำให้ศีรษะ หรือลายแนวหรือครอบศีรษะเขาออกมาได้ทุย ส่วนโครงสร้างลายแนวหรือลักษณะของรูปแบบต่างๆ ครับเทคนิคและการทำงานตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ สี่ ช่องทาง TikTok <coughs> YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานคัดนะครับที่ออสใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือลักษณะของชายผม ความหมายก็เหมือนกับการที่เรามีช้อนส้อม นะครับจะมีเส้นๆสั้นๆยาวๆหรือเป็นช่องโหว่อยู่ การที่เราดิวหรือเจาะหรือแซกตรงนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกไปได้ผิวหวานนะครับ เทคนิคหรือการทำงานตรงนี้นะครับ เราสามารถที่ apply หรือดัดแปลง อาจจะใช้ทั้งหญิง ทั้งชายนะครับ ตรงนี้เราสามารถไปพัฒนาได้ ส่วนศีรษะนะครับ หลังจากที่เราคัดตัดเสร็จแล้ว จากศีรษะหรือหัวแบนออกมาได้ทุยนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ได้นะครับ แค่เราคัดเราตัดเสร็จแล้ว เขาก็สามารถจะเห็นโครงสร้างอย่างที่ออสจับนะฮะศีรษะหรือหัวเขาออกมาได้ทุยเลยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับหรือการทำงาน อย่าลืมนะครับนะหลาย ๆ ท่านที่ชอบ หลาย ๆ ท่านที่ชม ลองปรึกษานะครับ หรือลองพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการในงานคัด หรืองานตัดนะครับในแนวกึ่งของ jingle นะครับหรือเป็นลักษณะ London Academy หรือเป็นแนวของ Robert Feeling อันนี้ท่านก็สามารถ apply หรือดัดแปลงมา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงาน ส่วนขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านท้ายนะครับ ที่ออสคัดหรือการตัดในลักษณะของจรโค้งมน เสร็จแล้วนะครับ เรามาดิวหรือมาโค้งในส่วนของหลังหูกรอบปลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหน้า ปลายลายชายแนวที่เราดึงกรอบหรือตัวเชื่อมต่อ โซนของซีกด้านหน้าที่เราคัดเราตัดในกึ่งของผมม้า ปลายลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือเราสะบัดคัด ในโซนของซีกด้านจรกรอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างโหนกลักษณะของเส้นผมที่เราดึงหรือการโค้งมนในลักษณะของการปัดหรือเสยไปเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลาง อันนี้ก็คือหัวใจหลัก ส่วนการพลิกมือหรือการสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนว ให้เขาออกมองดูลักษณะของศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือศีระหรือหัวโคทุย อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนงานคัดเราตัดในส่วนของโหนกหลัง ความหมายก็คือ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ตรงนี้เขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราคัดนะครับ เราควรเราต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้าง ให้เข้ากับศีระนะครับ ให้เข้ากับลาย ให้เข้ากับแนว ตรงนี้จะทำให้ศีรษะหรือโครงสร้างเขาออกมาได้ทุย ส่วนงานเดินกรรไกรนะครับ เพื่อปัดหรือลักษณะเน้นลักษณะของชายผม ความหมายของออสก็คือการที่เราเดินกรรไกรหรือการไล่หรือลักษณะของปลายผมเนี่ยปลายลายชายแนวเขาจะออกมาได้ผิวนะครับ แค่เราใช้นะครับนิ้วมือหรือ finger ค่อยๆปัดหรือการค่อยๆไล่หรือการเก็บลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวมันก็จะออกมาได้ผิวนะครับ หรือลักษณะของความสวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับนะสี่ช่องทาง เปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนบ้านความหมายก็คือคิดจะเรียนหรือศึกษานะครับ ท่านก็สามารถพัฒนาหรือหลักการได้ อย่างเช่นทาง TikTok นะครับ เพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกที่ออสคัดหรือการตัดในลักษณะโซนของซีกด้านจอนะครับ เปิดหูสองขอบปลายชายแนวในโซนของโหนกหลังที่เราสร้างความทุย สามก็คือการเดินกรรไกรหรือการไล่ลักษณะของปลายผม สี่ก็คืองานเช็คหรือเก็บลักษณะโซนของซีกด้านบน อาจจะมีผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเคมี ทุกรูปแบบแขนงของเสริมสวยเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อย่าลืมนะครับ เพียงท่านแอดนะครับ เอกม S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือไปแข่งไปชิงแชมป์ผมแห่งประเทศไทย ชนะเลิศนะครับ เป็นแชมป์ผมหญิงนะครับ hair freestyle ตัวแทนไปแข่งที่โวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับ เอาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของต่างประเทศ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ทางช่อง Facebook Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องอย่าลืมนะครับ การที่เราเข้ามาหรือเอาหลักการต่างๆเนี่ยเราย่อมสามารถที่จะมา mix นะครับ หรือมาสื่อสารนะครับ หรือมาพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆ ครับแล้วเรายังเอาหลักการหรือวิชาการการทำงานในรูปแบบต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook นะครับ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานกึ่งของ Color ความหมายก็คือ Color ก็คืองานทำสี อาจจะเป็นงาน Permanent นะครับ หรืองานดัดนะครับ ตลอดจนถึง Remaining กึ่งของ Straight หรือเป็นแนวดิจิตอลที่ลักษณะของการดัด นะครับปลายและยืดโคน ทุกรูปแบบของเสริมสวยออสมีการแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับ หรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook นะครับ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้หลักการหรือการทำงานศึกษาพัฒนานะครับได้ตลอดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนทางช่อง YouTube ออสมีการแผนไปประมาณสักพัน อี พี ความหมายก็คือพันตอนแล้วนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับออสมีการแผนไปประมาณสักพัน อี พี แล้ว ความหมายก็พัน อี พี ก็คือพันตอนนะครับ อาจจะดูตั้งแต่นะครับ งานที่เรากี่คัด หรืองานตัดอันแนวของผมหญิง หรืองานเกล้าผม ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงสายงานต่างๆ หรืองานเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของเคมีออสมีการแพร่ในประมาณสักพันตอนอย่างที่เกริ่นแล้วว่านะครับ หลายท่านที่ชอบอาจอยากดูผมหญิง ผมชายเกล้าผมนะครับ ตลอดจนถึงงานแต่งหน้า หรืองานเรียนรู้ในแขนงสายงานต่างๆ อันนี้ท่านก็สามารถเอาหลักการหรือการทำงานที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง YouTube นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านไปเลือกนะครับ หรือเฟ้นหาวิชาที่ท่านชอบนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงาน ตลอดจนสีสายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน เราสามารถถือพัฒนาไปคู่ๆกัน เพราะจึงมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนนะครับให้เพื่อน ให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับ หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีความสามารถ มีกายภาพ มีการทำงาน มีรูปลักษณ์หรือสายงานของท่านถนัดอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเอาเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว อาจจะเป็นลักษณะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร ทุกรูปแบบในแขนงของสายวิชาชีพ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ จบงานนะครับเรามาเก็บหรือลักษณะของงานเช็คลักษณะของทรง ความหมายของออสก็คือการเก็บหรือเช็ค บางครั้งเราเจอปัญหานะครับนะ ผมปลายลายชายแนว หรือความเนียนนะครับ หรือความคมหรือกรอบออกมายังไม่ชัดเพียงพอ สิ่งที่ง่ายนะครับ หรือดีที่สุดก็คือการเก็บ ความหมายก็คือการเก็บลักษณะของกรอบทรงปลายลายชายแนวที่เราคัดไปแล้ว ความผิวหวานนะครับ มีได้ตามกำหนดหรือความจินตนาการไหม เสร็จแล้วเรามาเช็คหรือเก็บลักษณะของนะครับ จะเห็นนะครับออกมาศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือหัวข้อออกมาได้ทุย ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ เข้ามาแล้วขออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานนะครับเรามา blow นะครับ หรือมาไดหรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของงานจัดทรง จะเห็นนะครับปลายลายชายแนวที่เราได้นะครับทรงออกมาได้สวยนะครับ สีก็เป็น cigar brown นะครับ งานคัดหรืองานตัดก็ออกมาเป็นกึ่งของทวิกกี้นะครับ หรือเป็น hair freestyle ส่วนปลายลายชายแนวที่เราไดหรือการเซตหรือจัดทรงออกมาได้ผิวหวานนะครับ ส่วนการโซนของซีกด้านหน้านะครับ เรามีการปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง การทำงานที่เราคัดหรือการตัดนะครับ เราสามารถศึกษาแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดี